สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ อันนี้เป็น Hyundai H1 Grand Starex นะครับ ตัวท็อป ก็เข้ามาทำอะไรบ้างนะครับคันนี้เข้ามา damp ทั้งคันนะครับ ด้วยแผ่น damp เบาฟุ้ง หลังคา พื้น ประตูผนังนะครับ แล้วก็ฝาท้าย ประตู damp นอกในนะครับ ทั้งบานหน้าคู่หน้าและคู่บานสไลด์ มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ช่วยยกเปิด ฝาท้ายได้สะดวกขึ้น แผ่น damp นะครับ เป็นแผ่น damp ของเบาฟุ้งเยอรมัน ความหนาของแผ่น damp 2.1 มิลนะครับ ตรงนี้ก็สามารถช่วยเก็บเสียง ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหลังคานะครับ เรา damp หลังคาทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราฟังเสียงกัน พอดีต้องสตาร์ทรถไว้นะครับคราวนี้เนื่องจากตอนที่ทำแบตเตอรี่หมดนะครับ ต้องสตาร์ทชาร์จไว้หน่อย เราเคาะให้ดูนะครับ ครับเสียงป๊อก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 เลยไม่ป้องป้องแล้วนะครับ เป็นปักปัก ประตู นี่นะครับ ประตู เรา damp นอก damp ในเลย เสียงมันจะไม่ป๊อกป๊อกตรงนี้ไม่ได้ damp ไม่ได้นะครับ เนี่ยเสียงมันจะโป่งโป่งป้องป้องนะครับ ประตู damp นอกใน บานสไลด์ก็ damp นอกในนะครับ ตรงนี้ผนังด้านตรงนี้ก็ damp นะครับ เนี่ย ทั้งหมดเลย ฝาท้ายก็ทำการ damp เข้าไปเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะ damp เป็นบางส่วนนะครับ เนื่องจากว่าถ้า damp เต็มแผ่นเนี่ยฝาท้ายจะมีน้ำหนักเดี๋ยวจะมีปัญหากับโช้คฝาท้ายนะครับ เนี่ยนะฮะเสียงแน่นขึ้น โอเค แล้วก็พื้นนะครับทำการ damp เต็มผืนทั้งหมดเลย นะครับ หลังคาด้วยเช่นกันพื้น ผนังประตูทั้งหมด เพิ่ม USB ชาร์จด้วย นะครับ ฝั่งขวาเป็นแบบ PD นะครับ ข้างบนนะข้างล่างเป็น Type C เอ้ย Type A นะครับ แบบ QC 3.0 ตรงนี้เปิดปิดไฟได้นี่ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบ Type A QC 3.0 ตัวนี้ไม่มีเปิดปิดไฟนะครับ ไฟจะติดตลอด แต่มีจุกปิดให้แบบนี้นะครับ fast charge ได้เลย แล้วเดี๋ยวรอบหน้านะครับ โปรเจกต์หน้าพี่หน่องว่าจะมาเปลี่ยนจอใหม่นะครับ เป็นตัวแรม8แล้วก็เพิ่มเป็นกล้องรอบคัน นะครับตัวโปรเจกต์นี้ก็เดี๋ยวจบเรียบร้อยนะครับ ก็รับรถมาผมทำงานคนเดียวนะครับ หน้าร้านก็จะมีงานอื่นแซมด้วยก็ใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์แล้วฮะ คือมันมีงานอื่นงานลูกค้าอื่นนะครับ เข้ามา ติดตั้งงานด้วยพวกจอ Android เครื่องเสียงอะไรพวกนี้ครับ โอ้ปุ๊บตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมาดู ฝาท้ายไฟฟ้ากันนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไง ก็ปิด ไม่กระแทกนะครับก็ปิดลงไปปกติเลย เวลาจะเปิดจากด้านหลังนะครับประตูต้องปลดล็อกด้วยนะครับถ้ายังไม่ปลดล็อกก็จะเปิดไม่ได้นะประตูก็จะล็อกอยู่ สวิตช์ภายในรถ อันนี้พอดีลูกค้าถอดเบาะไปทำนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอารถไปส่ง สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บก็จะปิด กด ถ้ารถล็อกอยู่มันก็จะเปิดไม่ได้นะครับต้องปลดล็อกด้วย แบบนี้ โอเคก็สนใจติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะครับจอ Android เครื่องเสียงแล้วก็เรียกว่าระบบ damp นะครับ เราใช้แผ่น damp คุณภาพสูงนะครับจากเบาฟุ้งนะครับไม่ใช่แผ่น damp แบบบางๆถูกๆนะครับอันนี้เป็นแผ่น damp ที่มีคุณภาพสูงเลยนะครับ Sound Deadening Soundproof นะครับ มีความหนา 2.1 มิล แผ่น damp ทั่วไปมันจะบางนะครับมันจะบางกว่านี้พวกถูกๆนะครับ ขอบคุณพี่หน่องมากครับเดี๋ยวเอารถไปส่งพี่หน่องที่บ้านนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจใช้บริการนะครับขอบคุณครับ ก็ลูกค้าที่สนใจติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นจอ Android เครื่องเสียงการ damp ประตูการ damp รถนะครับก็ติดต่อได้เองครับที่เบอร์ 0819876286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ร้านเราอยู่ซอยทวีวัฒนาซอย 9ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับหรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4 ซอยกระทุ่มล้ม 18 ก็ได้นะครับปากทางเป็นโลตัสนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ